สวัสดีชาวโลก เรามาเพื่อหาคู่ครอง และเธอคือคนที่เราเลือก
ฮะ ฉันเหรอ ขอปฏิเสธค่ะ คือว่าฉันไม่อยากจะเป็นคู่ครองของสัตว์ประหลาดตัวบิ๊กเบิ้มแบบคุณนะ
ฉันไม่ใช่สัตว์ประหลาด ฉันคือเทพเจ้า
เทพเจ้าอะไรจะมาทำเป็นตัวป่วนที่เมืองนี้ไม่ได้นะ ที่นี่เป็นเมืองของพวกเรา ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
แล้วเธอเป็นใคร
ฉันก็คือผู้ปกป้องเมืองนี้ไงล่ะ
เธอคิดหรอว่าจะทำอะไรฉันได้ ไม่มีวันหรอก ฉันคือเทพเจ้านะฟี่ ต่อให้เธอจะทุบก็ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่ช่วยน้องเอง ไอ้ ฉันคือเทพ
นายมาช่วยฉัน นายต้องการอะไรอ่ะ
พี่ก็แค่อยากจะให้น้องมาเป็นคู่ของพี่ไงจ๊ะ โอเค ลูกจ๋าพ่อมาแล้ว
พ่อจ๋า